สำหรับเครื่องซักผ้าพานาโซนิกนะครับ เครื่องซักผ้าพานาโซนิกฝาบนนะครับ ถ้าพี่น้องมือใหม่นะครับ เข้าไปเจออาการของเครื่องซักผ้าพานาโซนิกรุ่นนี้นะครับ มันฟ้องว่า H53 นะครับ มันกำลังแจ้งเตือนว่าขณะนั้น กระแสไฟฟ้าต่ำเกินไป เลยทำให้อุปกรณ์ของระบบไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้นะครับ อาการของมันก็คือ พอเรากดเปิดกดสตาร์ทเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับทำงานไปสักแป๊บหนึ่ง มันจะหยุดการทำงานระหว่างช่วงใดช่วงหนึ่ง เช่นวาล์วน้ำจะทำงาน <coughs> หรือว่ามอเตอร์จะทำงาน มันก็จะขึ้น H53 เนื่องจากว่ากระแสไฟไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงระบบให้ทำงานได้ เพราะว่ากระแสไฟต่ำนะครับลองไปเช็คดูนะครับ H53 เครื่องซักผ้าพานาโซนิกนะครับ